นี่ค่ะต้มจับฉ่ายเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติม เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ซีอิ๊วดำกันหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆค่ะให้หอมๆค่ะ นี่ค่ะซีอิ๊วดำของเรานะคะ เติมไปหน่อยนึงค่ะจะได้หอมๆ บ้านนี้ไม่ชอบน้ำปลาน้ำตาลนะคะจะเติมแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวก็อีกรอสักยี่สิบนาทีให้ผักเราสุกๆเปื่อยๆแล้วก็มาชิมรสนะคะเราจะออกเค็มๆนิดนึงเนาะบ้านนี้จะทาน กับข้าวไม่หวานค่ะ เมนูต้มจับฉ่ายค่ะเพื่อนๆค่ะ รออีกยี่สิบนาทีแล้วเรามาดูกันว่าต้มจับฉ่ายเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะต้มจับฉ่ายเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะตุ๋นนะคะไปเรื่อยๆก่อนนะเพราะว่านี่ค่ะน่าทานมากเลยค่ะตุ๋นไปอีกสักยี่สิบนาทีนะคะ ข้าวไก่เราก็จะเปื่อยๆแล้วเรามาชิมรสกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะต้มจับฉ่ายเรานี่ก็สุกแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะชิมอีกนิดนึงว่าต้มจับฉ่ายเป็นไงบ้างผักก็เปื่อยมากแล้วค่ะน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าน่า น่าน่าทานมากค่ะ ผักเราเปื่อยแล้วเราจะเอาเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันค่ะ นี่ค่ะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะว่าเราต้องปรุงอะไรเพิ่มค่ะ ต้มจับฉ่ายเราจะไม่ใส่รสชาติอะไรมากนะคะเพราะว่าเราต้องอุ่นทานนานๆค่ะ หวานได้ที่แล้วค่ะเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำ น้ำปลานิดนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำปลานะคะเติมน้ำปลาไปนิดนึง แล้วนี่ค่ะผงชูรสหรือผงนัวเราเรายังไม่ได้ใส่กันนะคะเราจะใส่เยอะหน่อยค่ะมันเป็นหม้อใหญ่ค่ะนี่ค่ะ เราก็ จะตักไปทานกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เราทานคนเดียวเราก็จะไม่ตักเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะไปตามต้มตับฉ่ายกันเลยค่ะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ และจะเอาสูตรไว้ในใต้คลิปนะคะเพื่อนๆค่ะไปทานข้าวกันค่ะ